ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตง่ายๆ สไตล์ครูมุกนะคะ วันนี้ก็อยู่กับพี่ไม้นั่นเองนะคะ วันนี้พี่ไม้ก็จะพาทุกคนมาดูในเรื่องของอะไรเอ่ย Superlative นั่นเองนะคะ Okay guys, today we are going to talk about superlative นั่นเองนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของ superlative นะคะ ก็จะต้องนึกถึงอะไรก่อนนะ ก็จะต้องนึกถึงในเรื่องของการเป็นที่สุดใช่ไหมคะ โอเค หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันคู่มากับ superlative นะคะ ก็จะเป็น comparative นั่นเอง ซึ่งมีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้แล้วนะคะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นหลักการใช้นะคะของ superlative นั่นเอง โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ Let's get started ไปดูกันเลยค่ะสำหรับ superlative นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นการเปรียบเทียบอะไรเอ่ย ขั้นสูงสุดนั่นเองเด้อใช้ในการเปรียบเทียบอะไรได้บ้างนะคะ ก็จะใช้เปรียบเทียบคนนะคะ สัตว์ สิ่งของที่มากกว่า 2 ขึ้นไปนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้เห็นว่าสิ่งเหล่านั้นมีคุณสมบัติเป็นที่สุดนะคะเป็นที่สุดเลยนี่ ใส่มงกุฎให้ด้วยนะคะ เป็นที่สุดนะคะ เขาจะนิยมใช้นะคะ the เนี่ยในการเปรียบเทียบ adjective ขั้นสูงสุด ก็คือ superlative นั่นเองเนาะแต่นะคะ ดอกจันนะคะ เขาบอกว่าแต่ adverb เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ the นำหน้าก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู examples กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่พี่มานำมาเนาะ The Nile is the longest river in the world นะคะ แม่น้ำไนล์เนี่ย is the longest river เป็นแม่น้ำที่ longest ก็คือยาวที่สุดใช่ไหมคะ ยาว เมื่อเติม est เนาะอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงหลักการนะคะ แต่ว่าพูดให้ฟังคร่าวๆเนาะ the นะคะ มี the longest river นะคะ บอกถึงการเป็นที่สุดนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นยาวที่สุด in the world นะคะ ในโลกเลยนะคะ เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกเลยนะคะ โอเค มาดูข้อที่ 2 นะคะ Miss Pontip is the most beautiful girl in 1998 นะคะ คุณพรทิพย์นะคะ is the most beautiful ก็คือสวยที่สุด เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดนะคะ ในปี 998 นั่นเองนะคะ โอเค และตัวอย่างที่ 3นะและตัวอย่างที่ 3 นะคะ ก็คือ she worked best of all นะคะก็ work แปลว่าทำงานเนาะหล่อนเนี่ยนะคะทำงานได้ best ก็คือดีที่สุดจากทั้งหมดเลยนะคะ โอเค และนี่นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูหลักในการใช้ superlative จริงๆนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่หลักการที่ 1 เลยนะคะ หลักการแรกเนาะเขาบอกว่า adjective และ adverb ที่เป็นคำพยางค์เดียวนะคะ เขาให้เติม est ในขั้นสูงสุดเนาะก็คือ superlative นั่นเอง จากคำว่า fast ก็จะเป็น fastest เนาะ hard hardest long longest เหมือนในตัวอย่างเลยใช่ไหมคะ short shortest นะคะ โอเค ก็จะมีการเติม est เนาะ ต่อมาเขาก็มีข้อสังเกตนะคะ adjective ที่เป็นคำพยางค์เดียวเนาะ มีสระตัวเดียวนะคะมีสระตัวเดียว เขาให้เพิ่มพยัญชนะตัวท้ายอีกหนึ่งตัวเนาะ ก็คือมีการเบิ้ลตัวท้ายอีกหนึ่งตัวนั่นเองเหมือนที่เราพูดเนาะ แล้วก็ค่อยเติม est นั่นเองนะคะ เช่นคำว่า big ก็จะเป็น biggest เห็นไหมเอ่ย เขาจะมีการเบิ้ลตัว g มาอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วค่อยเติม est นั่นเอง hot ก็จะเป็น hottest ก็จะเบิ้ลตัว t มาอีกหนึ่งตัวนะคะ fat ก็จะเป็น fattest ก็คือเบิ้ลตัว t มาอีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วค่อยเติม est นั่นเองเนาะ และเขาก็มีอีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะ ก็คือ ถ้าคำที่ลงท้ายด้วย e อยู่แล้วเนาะ ก็ให้เติม st เข้าไปได้เลยนะคะ เช่นคำว่า wise ที่แปลว่าฉลาดเนาะ ก็จะเป็น wisest นะคะ ก็จะมีการเติม st เข้ามาตรงนี้เลย เพราะว่ามันลงท้ายด้วย e อยู่แล้วนะคะ และต่อมาคำว่า fine ลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเติมอะไรได้เลย เติมอะไรนะ เติม st ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น finest นะคะ โอเค ก็ถ้าลงท้ายด้วย e สามารถเติม st ได้เลยนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับตัวอย่างนะคะTam is the tallest in the class. The tallest นะคะ มีการเติม est เนาะเพื่อบ่งบอกความเป็นที่สุดก็คือ superlative นั่นเองนะคะ Tam เนี่ยสูงที่สุด in the class ก็คือในห้องนะคะ แทมสูงที่สุดในห้องเนาะ ต่อมาในข้อที่ 2 นะคะ My father คำไหนที่บอกถึงความเป็นที่สุดก็คือ the wisest นะคะ ซึ่งเราก็สามารถสังเกตคำว่า the ได้เลยเนาะ เพราะว่า the เนี่ย มันมักจะนำหน้าคำที่มันเป็น superlative ก็คือเป็นการบอกถึงขั้นสูงสุดนั่นเองนะคะ สามารถสังเกตได้จาก the เลยนะคะ ถ้าเป็นส่วนมากนะคะเช่นในตัวอย่างที่2นะคะ ก็จะเป็น the wisest of all นะคะ wisest แปลว่าฉลาดที่สุดใช่ไหมคะ พ่อของฉันเนี่ยฉลาดที่สุดนะคะ ต่อมาในข้อที่ 3 เนาะ Mine is the shortest in this room นะคะ the shortest บ่งบอกถึงความเป็นที่สุดนะคะ ก็คือเตี้ยที่สุดนั่นเองนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าตัวเล็กที่สุดนั่นเองเนาะ mine เนี่ยนะคะ ตัวเล็กที่สุด in this room ก็คือในห้องนี้แล้วนะคะต่อมา มาดูในข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ข้อที่ 2 เนี่ย adjective เนาะที่ไม่เกิน 2 พยางค์นะคะย้ำว่าไม่เกิน 2 พยางค์นะ และลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยน y ไปเป็น i แล้วค่อยเติม est นะคะ เช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่า easy easy ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y ไปเป็น i แล้วค่อย add est ก็คือเติม est เข้ามานั่นเอง ก็จาก easy นะคะ ก็จะเป็น easiest ugly ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y ไปเป็น i แล้วค่อยเติม est จะเป็น ugliest happy นะคะ ลงท้ายด้วย y เนาะ ต้องเปลี่ยน y ไปเป็นอะไรนะ ไปเป็น i นั่นเองเนาะ ก็จะเป็น happiest นะคะ เช่นตัวอย่างนะคะก็คือ for example is English is the easiest language นะคะ ก็คือ English is the easiest language ก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ the easiest คืออะไรเอ่ย ง่ายที่สุดนะคะบ่งบอกถึงความเป็นที่สุดเนาะของเป็นภาษาที่ง่ายที่สุดนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ในข้อที่ 3 กันเลยนะคะ adjective ตั้งแต่ 3 พยางค์ขึ้นไปนะคะ เขาให้เติมคำว่า most หน้าคำนั้นได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนรูปนะคะ และสำหรับตัวอย่างคำนะคะ ก็คือคำว่า difficult เนาะ difficult นะคะ 3 พยางค์เนาะ เพราะฉะนั้นจะเติม most ข้างหน้านั่นเอง ส่วนคำว่า difficult เนี่ย ไม่ต้องไปเปลี่ยนรูปอะไรเขาเลยนะคะ ไม่ต้องไปเติม est ด้วยนะคะ ก็ยกมาเหมือนเดิมเลยแค่เติมคำว่า อะไรเอ่ย most ข้างหน้าเนาะ และคำว่า expensive ที่แปลว่าแพงนั่นเองนะคะ ก็เติมคำว่า most ข้างหน้าก็จะได้เป็น most expensive นะคะ beautiful ก็จะได้เป็น most beautiful นะคะ โอเค ก็เติมคำว่า most เข้าไปข้างหน้า ถ้า adjective คำนั้นมี 3 พยางค์ขึ้นไปนะคะ และเขาก็มีข้อสังเกตมาแนะนำเรานะคะ ก็คือ adjective บางคำเนี่ยมันมี 2 พยางค์แหละนะคะ แต่ว่าเมื่อทำเป็นขั้นสูงสุดเนี่ย ก็ให้เติม most ข้างหน้าไปได้เลย เช่นคำว่า boring ก็จะได้ออกมาเป็น most boring นะคะ interesting ก็จะเป็น most interesting useful most useful handsome most handsome นะคะ เช่นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็คือ Cow is the most useful animal นะคะ cow ก็คือวัวเนาะคำที่บอกถึงความเป็นที่สุดก็คือ the most beautiful ก็คือมีประโยชน์ที่สุดนะคะ animal เป็นสัตว์ที่มีประโยชน์ที่สุดนั่นเองนะคะ บอกถึงความเป็นที่สุดนั่นเองเนาะสำหรับข้อสังเกตในข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เหมือนคำยกเว้นประมาณนั้นนะคะ ก็จะมีเพียงไม่กี่คำนะคะที่เป็นสองพยางค์เนาะ แต่ว่าเมื่อนำมาทำเป็นขั้นสูงสุดนะคะ ก็ต้องเติมเป็นmost เข้าไปข้างหน้า ตรงนี้นะคะไม่ใช่ comparative นะคะเนี่ย ตรงนี้จะต้องเป็น superlative นะคะ superlative เด้อ so sorry guys นะคะ ขอโทษมากๆ มาก ๆ เลยนะคะ พี่ไม้น่าจะเบลอไปแล้วนะคะณจุดนี้ตรงนี้ก็ไม่ใช่นะคะ พี่ไม้ขีดออกก่อนด้วยแป๊บนึงต้องเป็น superlative นะคะ บางคนอาจจะสงสัยนะว่า เอ้ย อะไรเนี่ย พี่ไม้ทีแรกพูด superlative มา สรุปขึ้นว่าหลักการใช้ comparative นะคะ ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวพี่ไม้มาดูตรงนี้ก่อน นี่ไง จริงๆ ด้วยทุกคนพี่ไม้ลืมแก้นะคะ ต้องเป็น superlative นะคะ โอ้โห เป็นความผิดครั้งใหญ่หลวงเลยนะคะเนี่ย โอเค ถึงตรงไหนแล้วเอ่ย ถึงตรงนี้นะคะ โอเคสำหรับตรงนี้เนาะ พี่ไม้ก็ได้พูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือ เป็นการที่เป็นคำยกเว้น พูดอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นคำยกเว้นละกัน ก็จะมีเพียงไม่กี่คำนะคะ เราก็ดูไปให้เป็นผ่านตานะคะ โอเค ต่อมาสำหรับข้อที่ 4 นะคะ หลักในการใช้ superlative นะคะ ก็คือ adverb เนี่ยที่มาจาก adjective เนาะ Adverb เนี่ยส่วนมากเขาจะเป็นคำที่ลงท้ายด้วย ly เนาะก็คือ ly นั่นเอง ให้ใช้ most เนี่ยนะคะนำหน้าในขั้นสูงสุด เช่นคำว่า slowly ก็จะเป็น most slowly, happily, most happily นะคะ และยกเว้นนะคะ ยกเว้น early นะคะ เขาเป็น adverb ที่เวลาทำเป็น superlative เนี่ยให้เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม est นั่นเอง ก็จะได้เป็น earliest นั่นเองเนาะ และต่อมานะคะ และต่อมานะคะในข้อที่ 5 นะคะ หลักการใช้ข้อสุดท้าย adjective และ adverb เนี่ย บางคำเมื่อทำเป็นsuperlative นะคะ superlative เนาะ ก็คือเขาจะเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ เปลี่ยนรูปเมื่อเปรียบเทียบเป็นขั้นสูงสุดนะคะ เช่นคำว่า good นะคะ good เนี่ย เมื่อเปลี่ยนไปเป็นcomparative เนาะ ในช่องนี้นะคะ ช่องนี้จะเป็น comparative ในช่องนี้นะคะ ช่องที่2เนี่ย ช่องที่2เนี่ยจะเป็น comparative นะคะ ก็คือขั้นกว่านั่นเองเนาะ และช่องสุดท้ายเนี่ยนะคะ ช่องสุดท้ายก็คือตัวนี้ที่พี่แม่วงกลมสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็น superlative superlative นะคะ ก็คือขั้นสูงสุดนั่นเองเนาะ อ่ะคำว่า good นะคะ เมื่อเปลี่ยนเป็น comparative ก่อน ก็จะเป็นคำว่า better เมื่อเปลี่ยนไปเป็นsuperlative นะคะ ก็จะเป็นคำว่า best เนาะ ก็คือเห็นไหมจากคำว่า good เปลี่ยนไปเป็น best เพราะฉะนั้นเขาก็จะเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ แล้วก็เช่นคำว่า bad เมื่อเปลี่ยนไปเป็น comparative นะคะ ก็จะเป็น worse และเมื่อเปลี่ยนไปเป็น superlative ก็จะได้เป็น worst สังเกตเห็นไหมเอ่ย พี่ไม้ยกมาทั้งธรรมดานะคะ แล้วก็ comparative แล้วก็ superlative นะคะ ให้เห็นถึงความแตกต่างเนาะ แล้วก็คำว่า much กับ many นะคะ เมื่อเปลี่ยนเป็น comparative ก็จะเป็น more นะคะ แล้วก็เมื่อเปลี่ยนเป็น superlative ก็จะเป็น most นั่นเองเนาะ little นะคะ เมื่อเปลี่ยนเป็น comparative ก็จะเป็น less และเมื่อเปลี่ยนเป็น superlative ก็จะเป็น least นั่นเองนะคะ ก็เขาก็จะเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ โอเค ก็จบแล้วนะคะสำหรับหลักในการใช้ superlative นั่นเองนะคะโอเคค่ะ ถ้าใครสงสัยนะคะ ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครอยากให้พี่ไมค์พูดอธิบายในเรื่องไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ไมค์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน โอเค see you next time. Goodbye, guys.